So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw off the
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับมาอยู่บนครับ MickTH เช่นเคยนะวันนี้ก็มาอยู่ในแมพที่มีชื่อว่า myth piece อีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาสอนทำแสงตื่นนะครับผมเป็นหลายคนก็ขอไม่ว่าพี่ครับสอนทำแสงตื่นก็โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอน ทำนะครับ แต่ผมไม่มี artifact ของแสงตื่นนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าผมไม่มีนะครับผมก็ยังหายังมันยังไม่ตีหรอกครับผมโอเคไม่ให้การเสียเวลาครับผมก็ไปดูเลยครับผม อย่างแรกนะผมเราต้องรอให้เจ้าทะเลสีเหลืองเกิดนะผมโอกาสเกิดนะครับผม นี่คือตรง awake แสงนะครับผมถ้าทุกคนกดปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เรา ทำการ awake นะครับผมก็จะมีวันเท่านี้นะผมก็อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้ามีประโยชน์ก็ให้ใครก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปนอนละจ้าบ๊ายบาย